สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะทำผัดหน่อไม้ใส่หมูสับค่ะ แล้วก็ใบชะพลูค่ะ ยายจะใช้หมูสับสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แค่นี้เนาะแค่ถ้วยเดียวเล็กๆค่ะ ส่วนชะพลูก็เด็ดจากกระถางเลยค่ะ โกรนหมดแล้วค่ะ มีอยู่สี่กระถางเล็กๆ โกรนหมดเลย โกรนจริงๆเลยค่ะ เหลือแต่ยอด เหลือแต่ตอ หวังว่าเขาจะโผล่มาใหม่ค่ะ <laughs> ยายจะใส่หน่อไม้รวกแค่ท่อนเดียวค่ะ กระเทียมกลีบหนึ่ง หอมชะลอตสองหัวแล้วก็พริกสิบกว่าเม็ดค่ะ หอมก็จะหั่นยาวไปแบบนี้ค่ะ พริกก็เป็นพริกแช่แข็งค่ะ ไม่มีพริกสดกินเลยวันนี้ หั่นเฉียงหั่นครึ่งแค่นั้นเองค่ะ หน่อไม้ก็จะหั่นยาวค่ะ หั่นเป็นฝอยๆยาวๆไปค่ะ แบบนี้จ้า ใส่น้ำมันหน่อยนึงค่ะ ผัดพริกกับกระเทียม กระเทียมยายแค่บุบๆแค่นั้นเองค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งให้หอมแล้วก็ใส่หมูสับไปเลยจ้า พอเนื้อสุกแล้วยายก็ใส่หน่อไม้กับหอมลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว รสดี แล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ หมดละน้ำมันหอย เติมน้ำหน่อยนึงค่ะ ตอนนี้ยายก็จะเอากระเทียมออกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกินโดนเข้า ชะพลูยายจะใส่ไปทั้งใบเลยค่ะ ไม่หั่น ชิมค่ะ แซ่บๆค่ะ พอดีเลย ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ วันหลังเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ